อี พี หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า คำพิพากษาศาลฎีกาที่ สองหนึ่งศูนย์หนึ่งทับสองพันหกสิบเจ็ด พนักงานอัยการ สำนักงานอัยการสูงสุด โจทก์ นายรเรือโดยนางจอจาน ผู้เข้าดำเนินคดีแทน โจทก์ร่วม นายจอจาน จำเลย โจทก์ฟ้องขอให้ลงโทษจำเลยตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา สามสิบสาม สองร้อยแปดสิบแปด ริบของกลาง จำเลยให้การปฏิเสธ แต่ก่อนสืบพยานโจทก์จำเลยขอถอนคำให้การเดิมและให้การใหม่เป็น รับสารภาพตามฟ้อง ระหว่างพิจารณา นายรัฐบิดาของนางสาวนวพรผู้ตาย ยื่นคำร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทก์ศาลชั้นต้นอนุญาต ศาลชั้นต้นพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยแปดสิบแปด จำคุก สิบห้า ปี จำเลยให้การรับสารภาพเป็นประโยชน์แก่การพิจารณา มีเหตุบรรเทาโทษ ลดโทษให้กึ่งหนึ่งตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เจ็ดสิบแปด คงจำคุก เจ็ด ปี หก เดือน ริบสากคกหิน สากไม้ และอาวุธมีดของกลาง คำขออื่นนอกจากนี้ให้ยก ระหว่างพิจารณา นายรัฐถึงแก่ความตาย นาง จิรารัตน์อดีตภรรยาของนายรัฐและเป็น มารดาโดยชอบด้วยกฎหมาย ของ นางสาวนวพรผู้ตาย ยื่นคำร้องขอเข้า แทนที่นายรัฐโจทก์ร่วม ศาลชั้นต้นอนุญาต โจทก์ร่วมอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้เป็นว่า ให้จำคุก ยี่สิบ ปี ลดโทษให้กึ่งหนึ่งตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เจ็ดสิบแปด คง จำคุก สิบ ปี นอกจากที่แก้ ให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น จำเลยฎีกา ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า ข้อเท็จจริงที่คู่ความ มิได้โต้เถียงกันในชั้นฎีการับฟังเป็นยุติว่า จำเลย และนางสาวนวพรผู้ตาย จดทะเบียนสมรสกันเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีบุตรด้วยกันหนึ่งคนคือ เด็กหญิงกอบลักษณ์ ทั้งหมดอาศัยอยู่ที่บ้านโจทก์ร่วม ในวันเวลาและสถานที่เกิดเหตุตามฟ้อง จำเลยมีเจตนาฆ่า ใช้มีดทำครัวปลายแหลม ขนาดความยาวรวมด้าม สามสิบห้า เซนติเมตร หนึ่งเล่ม สากคกหินน้ำหนักรวมประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด กิโลกรัม และสากไม้น้ำหนัก ศูนย์จุดสามหนึ่ง กิโลกรัม ฟัน แทง ทุบ และตี ประทุษร้ายผู้ตายอย่างแรงหลายครั้ง ผู้ตายมีบาดแผล ถูกฟันบริเวณหนังศีรษะ สี่ บาดแผล ยาว หนึ่งจุดห้า ถึง ห้าจุดห้า เซนติเมตร บาดแผลถูกฟันตื้น บริเวณใต้ตาขวายาว สี่ เซนติเมตร บาดแผลถูกฟันตื้นบริเวณแก้มขวายาว หนึ่ง เซนติเมตร เป้าตาทั้งสองข้างฟกช้ำ ร่วมกับเลือดออกในเยื่อบุตาขาว ริมฝีปาก ฟกช้ำฉีกขาดทั้งบนและล่าง บาดแผลถูกแทงบริเวณขากรรไกรล่างด้านขวายาว สี่ เซนติเมตร บาดแผลถูกแทงบริเวณลำคอด้านขวายาว สองจุดห้า เซนติเมตร ลึกถึงเส้นเลือดแดงใหญ่บริเวณคอ บาดแผลถูกฟันบริเวณไหล่ขวายาว หนึ่ง เซนติเมตร บาดแผลถูกแทงบริเวณหลัง ด้านแขนขวายาว สอง เซนติเมตร พบรอยประทับ ด้ามมีด รอบปากแผล บาดแผลฟกช้ำบริเวณหน้าอกขวากว้าง ห้า เซนติเมตร ยาว เจ็ด เซนติเมตร บาดแผลฟกช้ำบริเวณไหล่ซ้าย เส้นผ่าศูนย์กลาง สอง เซนติเมตร บาดแผลฟกช้ำ หลายบาดแผลบริเวณ แขนซ้ายท่อนล่าง เส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งถึงสอง เซนติเมตร บาดแผลฟกช้ำบริเวณหลังศอกขวา เส้นผ่าศูนย์กลาง สอง เซนติเมตร บาดแผลฟกช้ำบริเวณหลังมือขวา เส้นผ่าศูนย์กลาง เจ็ด เซนติเมตร บาดแผลฟกช้ำบริเวณนิ้วโป้งมือขวา นิ้วชี้และนิ้วกลางมือซ้าย แผลเป็นลักษณะขนานกัน หลายบาดแผลบริเวณ ต้นแขนขวา ห้า บาดแผล หน้าอกขวา แปด บาดแผล ไหล่ซ้าย สี่ บาดแผล หน้าท้องซ้ายบน ห้า บาดแผล เนื้อสมองข้างเลือด กล้ามเนื้อคอฟกช้ำ หลอดเลือดแดงใหญ่ คาโรติก ข้างขวาฉีกขาด สาเหตุการตายโดยตรง เนื่องจากบาดแผลถูกแทงบริเวณลำคอด้านหน้า ผู้ตายเป็นบุตรของนายรัตน์และนางจิรารัตน์ ในระหว่างพิจารณาของศาลชั้นต้น นายรัฐยื่นคำร้องเข้าร่วมเป็นโจทก์ ตาม คำร้องลงวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศาลชั้นต้นอนุญาตให้นายรัฐเข้าร่วมเป็นโจทก์กับพนักงานอัยการ ต่อมาวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศาลชั้นต้นอ่านคำพิพากษาศาลชั้นต้นให้คู่ความฟัง แต่ภายหลังจากที่ศาลชั้นต้น อ่านคำพิพากษาดังกล่าว ทนายโจทก์ร่วม แถลงต่อศาลว่า เมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายรัฐถึงแก่ความตาย นางจิรารัตน์ยื่นคำร้องขอเข้าแทนที่โจทก์ร่วมเดิมตามคำร้องลงวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศาลชั้นต้นมีคำสั่งว่า ผู้ร้อง ซึ่งเป็นมารดาของผู้ตายประสงค์ใช้สิทธิ์ของตนในฐานะ ผู้มีอำนาจจัดการแทน ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา ห้า อนุ สอง จึงอนุญาตให้ผู้ร้องเข้าร่วมเป็นโจทก์กับพนักงานอัยการได้ตามขอ มีปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาของจำเลยประการแรกว่า นางจิรารัตน์มีสิทธิ์ยื่นอุทธรณ์หรือไม่เห็นว่า เมื่อข้อเท็จจริงที่คู่ความมิได้โต้เถียงกันในชั้นฎีการรับฟังเป็นยุติว่า นางจิรารัตน์เป็นบุพการีของนางสาวนวพรผู้ตาย นางจิรารัตน์จึงอยู่ในฐานะ ผู้มีอำนาจจัดการแทนผู้เสียหาย เช่นเดียวกับนายรัฐโจทก์ร่วม ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา ห้า อนุ สอง เมื่อโจทก์ร่วมถึงแก่ความตาย การที่นางจิรรัตน์ยื่นคำร้องขอเข้าแทนที่โจทก์ร่วมเดิม ถือได้ว่านางจิรรัตน์ประสงค์ขอใช้สิทธิ์ของตนที่มีอยู่เดิมตั้งแต่แรกในฐานะผู้มีอำนาจจัดการแทนด้วยอีกคนหนึ่ง เช่นเดียวกับโจทก์ร่วม เพื่อสืบสิทธิ์ดำเนินคดีแทนโจทก์ร่วม ย่อมถือว่า นางจิรรัตน์เข้าสืบสิทธิ์ดำเนินคดีแทนนายรัฐโจทก์ร่วม เมื่อนายรัฐได้ยื่นคำร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทก์ก่อนศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาแล้ว ที่ศาลชั้นต้นอนุญาตให้นางจิรรัตน์เข้าร่วมเป็นโจทก์กับพนักงานอัยการและรับอุทธรณ์ของโจทก์ร่วมไว้พิจารณาต่อไปจึงชอบด้วยกฎหมาย นางจิรรัตน์จึงมีสิทธิ์ยื่นอุทธรณ์ได้ฎีกาของจำเลยข้อนี้ฟังไม่ขึ้น มีปัญหาต้องใช้ตามฎีกาของจำเลยประการต่อไปว่า ศาลอุทธรณ์กำหนดโทษจำเลยเหมาะสมแก่พฤติการแห่งคดีหรือไม่เห็นว่าการที่จำเลย ใช้มีดทำครัวปลายแหลมสากคกหินและสากไม้ฟันแทงทุบ และตีประทุษร้ายผู้ตายอย่างแรงหลายครั้ง ทั้งตามรายงานตรวจศพระบุว่า ผู้ตายมีบาดแผลหลายแห่งสาเหตุการตายเนื่องจากบาดแผลถูกแทงบริเวณลำคอด้านหน้า พฤติการแห่งคดี เป็นการกระทำต่อผู้ตายที่เป็นเพศที่อ่อนแอกว่าอย่างรุนแรง ไม่ยำเกรงต่อกฎหมายบ้านเมือง การกระทำของจำเลยจึงเป็นความผิดร้ายแรง ที่ศาลอุทธรณ์พิพากษาลงโทษจำคุกหลัง ลดโทษกึ่งหนึ่งสิบปีนั้น นับว่าเหมาะสม และเป็นคุณแก่จำเลยมากอยู่แล้ว ศาลฎีกาไม่มีเหตุที่จะเปลี่ยนแปลงแก้ไข ฎีกาของจำเลยฟังไม่ขึ้น พิพากษายืน กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตราห้า บุคคลเหล่านี้จัดการแทนผู้เสียหายได้อนุหนึ่ง ผู้แทนโดยชอบธรรมหรือผู้อนุบาลเฉพาะแต่ในความผิดซึ่งได้กระทำต่อผู้เยาว์หรือผู้ไร้ความสามารถซึ่งอยู่ในความดูแล มาตราห้าอนุสอง ผู้บุพการีผู้สืบสันดานสามีหรือภรรยาเฉพาะแต่ในความผิดอาญาซึ่งผู้เสียหาย ถูกทำร้ายถึงตายหรือบาดเจ็บจนไม่สามารถจะจัดการเองได้ มาตราห้าอนุสาม ผู้จัดการหรือผู้แทนอื่นๆของนิติบุคคล เฉพาะความผิดซึ่งกระทำลงแก่นิติบุคคลนั้น ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา ยี่สิบเก้า เมื่อผู้เสียหายได้ยื่นฟ้องแล้วตายลง ผู้บุพการีผู้สืบสันดานสามีหรือภรรยาจะดำเนินคดีต่างผู้ตายต่อไปก็ได้ มาตรา ยี่สิบเก้า วรรคสอง ถ้าผู้เสียหายที่ตายนั้นเป็นผู้เยาว์ ผู้วิกลจริตหรือผู้ไร้ความสามารถ ซึ่งผู้แทนโดยชอบธรรม ผู้อนุบาล หรือผู้แทนเฉพาะคดีได้ยื่นฟ้องแทนไว้แล้ว ผู้ฟ้องแทนนั้นจะว่าคดีต่อไปก็ได้ ประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความอาญา มาตรา สามสิบ คดีอาญาใดซึ่งพนักงานอัยการยื่นฟ้องต่อศาลแล้ว ผู้เสียหายจะยื่นคำร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทก์ ในระยะใดระหว่างพิจารณาก่อนศาลชั้นต้นพิพากษาคดีนั้นก็ได้